ก็สวยขึ้นนะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสวยไหมคะเป็นต้นคริสต์มาสจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ไปเอาอาหารอาหารตามสั่งมาที่ร้านอาหารจีนนะคะ โอ้ยที่รัก Ich mag das ich mag das นี่อาหารของเรา ชื่อ แล้วค่ะบ้านพ่อปู่แม่ย่า ดึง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 มีใครอยู่ไหมคะ อุ้ยนี่ไง ทุกคนคะนี่ต้นคริสต์มาสปีนี้จัดคริสต์มาสบ้านแม่ย่านะคะอุ้ยแม่ย่าเอาไฟมาติดแล้ว Jingle Bell เดี๋ยวค่อยมาชมตอนกลางคืนทิชยะ
Nicht
อาหารของเราอันนี้ของหนิงนะคะเป็นเนื้อผัดเผ็ด อันนั้นเป็นเป็ดนะคะ
Macht kein Mittagstisch, wa?
ยา
Ich habe keine Ahnung.
ดูป้าป้านกยุงซิสนกยุงเอา <laughs> ฟ้าตัดผมใหม่
Er war beim Friseur.
Das ist äh,
ของหนิงนะคะ
Mittagstisch, ne?
Ja, ist er nicht.
ของแม่
Aber
Nix.
Nee, ne?
nichts Mittagstisch.
อือหือ
Wir verdienen.
<laughs>
Dann teilen wir uns das.
Naja, ist doch okay.
Termine.
วิตามิน อืม
Muss. Man sagt ja nur muss Vanille.
อันนี้แม่ยาทำของหวานมุสโซวันนี้เลย und dann die Soße.
Geschrieben wird das anders, ne?
Himbeersaft aus
Himbeersaft.
Geschrieben, geschrieben wird er anders, ne?
Polen. Hat Ulla.
Warum nicht?
แม่ย่า
Weiß ich doch nicht.
โอ
Wo musst du das wissen?
Manchmal gelingt es ihm nicht.
้ โอ้ Nachtisch คือของหวานเยอรมันอันนี้แม่ย่าทำนะคะ อร่อยมาก มี
Muss Vanille.
มูสวานิลเลย เราทานเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็นี่ก็จะเป็นข้าวกล่องเนาะตรงนี้ก็จะใส่ข้าวเต็มเลยนะทุกคนเขาให้เยอะแล้วของเหน่งนะเป็นผัดเนื้อนะคะก็จะเต็มนี่เลยแต่ของแม่จะเป็นไก่ทอดกรอบนะก็จะประประมาณสองชิ้นนะคะเป็ดของพ่อโฟก็ประมาณสองชิ้นนะคะทอดก็อิ่มอ่ะอิ่มพอดีแล้วเขาก็จะมีนะคะเนี่ยเป็นซอสให้เนาะเป็นซอสแบบซอสดำกับของนายช่างก็จะเป็น อันนี้เป็นซอสหวานนะคะ ซอสเปรี้ยวหวานเหมือนผัดเปรี้ยวหวานอะเป็นซอสแบบข้นๆหน่อยนะคะไว้ราดเนาะเนี่ยก็ราคาก็กล่องละสิบยูโรนะคะบางกล่องจะประมาณสิบกว่า ก็สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบประมาณนี้นะ โอ้ยแม่ยาจัดดูค่ะสวยเชียว จัดทุกปีสำหรับคริสต์มาสนะคะทุกคน สวยมีดูประดับประดาเหล่าบรรดานางฟ้าร้องเพลง นี่ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์สวยเชียว นี่ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้จะมาจัดต้นคริสต์มาสให้แม่ย่านะคะ เหลือตกแต่งห้อยๆ แม่แม่ย่าบอกว่า แม่บอกว่าเหลือไว้ให้หนิงวันนี้หนิงจะมาเนาะแม่ก็เลยยังไม่ทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวหนิงจะห้อยทุกคน ไม่เคยจัดเลยต้นคริสต์มาสที่บ้านเพราะว่าไม่มีลูกนะ <coughs> น่ะ แม่ย่า <coughs> โอ้ยออกมาข้างนอกไอมันมันแห้งๆมันอากาศเย็นทุกคนหนึ่งไอ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเลยหนึ่งจะไอ ก็ราคานะคะ กล่องหนึ่งก็จะมีข้าวข้าวกับกับนะคะเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเรานะแต่ว่า เขาก็ให้เยอะให้ข้าวเยอะให้ข้าวแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีกับ มันก็แบบ อิ่มอ่ะอิ่มแบบอิ่มจนอิ่มแน่นเลยค่ะทุกคนมันก็ถือว่ามันราคาปกติที่นี่เนาะกล่องละสิบยูโรก็ประมาณสามร้อยหกสิบบาทนะคะ ถ้า หนึ่งยูโรเท่ากับสามสิบหกบาทอะไรเงี้ยนะถ้าเท่ากับสามสิบเจ็ดมันก็สามร้อยเจ็ดสิบแต่ก่อนนี้ค่าเงินก็หนึ่งยูโรเท่ากับสี่สิบบาทเนาะมันก็จานนึงมันก็สี่ร้อยบาทอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นราคาปกติที่นี่นะแล้วก็ถ้าในเมืองใหญ่ๆก็จะมีร้านแบบนี้เนาะร้านเวียดนามร้านเอ่อ หลักๆก็จะเป็นร้านอาหารจีนนี่แหละค่ะแต่ว่าในเมืองหนึ่งก็จะมีร้านอาหารจีนร้านเดียวแต่อยู่หน้าปากซอยบ้านหนึ่งเลยล่ะเอ่อเดินออกมาก็ได้ปกติพวกเราก็ทานที่นี่นะคะคือเป็นอาหารตามสั่งเนาะ มันจะมีผัดเนื้อ ผัดแบบเผ็ด แบบไม่เผ็ดก็สั่งได้นะเขาจะเขียนไว้นะคะมีทอดเป็ดทอดกรอบ ไก่ทอดกรอบแล้วก็จะมีซอสให้นะคะราคาก็จะใกล้เคียงกันบางอันก็อาจจะแพงกว่าสำหรับเป็ดทอดอะไรเงี้ยพ่อปู่กับนายช่างเธอชอบเป็ดทอดกรอบนะคะแล้วก็มีซอสแต่นายช่างจะชอบแบบซอสอ่าซอสหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานพ่อปู่จะชอบแบบซอสดำเราแบบสั่งร้านนี้ประจำจนเขาจำได้แล้วนะคะว่า เราจะสั่งหมายเลขอะไรมันจะเป็นหมายเลขหมายเลขเนาะสำหรับอาหารนะคะ ก็ นี่แหละทุกคนอาหารตามสั่งที่เยอรมันใครมาถ้าหิวอยากทานอาหารแบบไทยๆแบบรสชาติไทยๆเลยแหละแบบนี้ก็รสชาติแบบเหมือนเมืองไทยเลยทุกคนเข้มข้นอร่อยแต่ร้านในเมืองหนิงนี่ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะคะเพราะหนิงเองหนิงก็ชอบพ่อปู่แม่ย่าก็ชอบนะคะเราก็จะไปทานร้านเนี้ยบ่อยมากๆจนแบบสนิทกันน่ะ นี่เดี๋ยวจะไปตกแต่ง ต้นคริสต์มาสกันนะคะ ไม่เคยจัดต้นคริสต์มาสเลยทุกคน เพราะว่า อยู่บ้านก็ไม่มีลูกเนาะก็ โอ้ โอ้ มาแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ เร็วมาช่วยกันเร็ว Jingle bell jingle bell jingle all the way ดิงดงดิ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 ง สวยไหมทุกคน <laughs> อุ้ยรู้สึกหนาวแล้วตอนนี้ นี่มีระฆังกระดิ่งน้อย ยังไม่เสร็จนะคะห้อยไปห้อยมาก็สวยขึ้นนะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วค่ะ ไม่อยากขำ นี่เราต้องเอาระฆังห้อยข้างล่าง ฮะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสวยไหมคะ โอ้โห ตรงแสงอาทิตย์อู้สดชื่นวันนี้มีแสงแดด Jingle bell นางฟ้าน้อยๆของหนิงอยู่ข้างบน นะ Jingle bell Jingle bell Jingle all the way สวยไหมคะนี่เป็นต้นคริสต์มาสจริงๆนะคะเขาเรียกว่า Tannenbaum นะคะ Tannenbaum Tannenbaum อันนี้เป็นจริงๆของจริงนะคะทุกคนเป็นแบบต้นเขาตัดมาแล้วคือเขาปลูกไว้เพื่อจะขายในช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะคะทุกคนก็จะมีทั่วไปที่ร้านค้าร้านขายต้นไม้เยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็เป็นนี่เห็นไหมต้น พ่อปู่เอามายึดแล้วก็ต่อไฟให้แม่ย่าปีนี้หนึ่งได้จัดต้นคริสต์มาสค่ะทุกคน เห็นไหมไม่ใช่พลาสติกนะคะเนี่ยนี่ นี่เหมือนเนาะเหมือนพลาสติกนะคะแต่ว่าไม่ใช่นะคะเป็นไงคะฝีมือการจัดต้นคริสต์มาสของที่หนึ่ง สวยไหมคะ Jingle bell ปีนี้จัดคริสต์มาสบ้านแม่ย่านะคะทุกคน อู้แสงแดดสวยหนึ่งชอบชอบ อู้ดูมองไป สวยเนาะสดชื่นนะมีแดดก็สดชื่นนะคะทุกคนเพิ่งจะมามีแดดวันนี้แหละโอ้ย เข้าบ้านดีกว่าทุกคน อู้ยมือเย็นแล้วอะ หลังอาหารค่ะ Schönen Dank für alles.
Komm, wunderbar gemacht.
ชน เนี่ย
Hast du wunderbar gemacht.
บายบาย
Hast du die Kerzen auch dran gemacht oder war nicht schon?
นี่
Die hab ich dran gemacht. Ja.
ป้าป้ากัน มา
Die waren ja schon. Ja. Ja, so viel ist schon nicht Zeit, da ein bisschen zugedeckt.
บายบายมา ดูคุกมา ยิ้มค่ะ
Gehst du weg?
สวัสดีค่ะ
Der Vatikan.
สบายดีไหมคะ
Auf Wiedersehen.
เอาวิลาสิไปแล้วมาม่า
Zum Anmachen.
Mach's gut, ne?
บายบาย
Stunde brennt er aus, dann
Schönes Wochenende.
เอ้ยเอา schönes Wochenende อันเรา ดู เต็มเลยของ แม่ชอบห่ออะไรให้ทุกที แม่ให้ไข่มาทุกคน โอ้อะไรเต็ม โอ้เต็มหลังรถ ดูแม่ให้เครื่องปั่นหนึ่งนะทุกคนไม่เอาให้ ทางกลับบ้านเรานะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้นึกว่าขี่ม้าโอ้โห อ๋อ เวียทุกคนดูค่ะต้นคริสต์มาสเมืองเรา อู้ต้นใหญ่อันนี้ต้นจริงๆเลยนะคะต้นใหญ่มาก Jingle bell jingle bell jingle all the way กลับบ้านแล้วค่ะลินลี่ยังไม่ได้กินอะไรนี่ก็เป็นร้านขายยานะคะทุกคน นี่ Stadt Apotheke Apotheke แปลว่าร้านขายยา ตรงนู้นก็เป็นโบสถ์ร้านอาหารจีนอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่บ้านเราถึงแล้วค่ะนี่หลังสีฟ้ากับหลังสีน้ำตาล บ้านมีสองหลังอยู่กันคนละหลัง ลินลี่ยังไม่ตื่นเลยทุกคน บ่ายสามแล้วตาย ยังไม่ตื่น นอนทั้งวันเลย นะลูก ไม่หิวแล้วนี่ Bist du nicht Hunger? นอนเตียงแม่ <laughs> สบายเลยอุ่นนะชื่นวามนะ กินเสร็จแล้วค่ะลิลลี่อิ่มแล้วค่ะ ไปแม่จะไปทางโน้นไปไหมนี่ ฮะลูก ลิลลี่ชอบหนาวหนาวนะคะวันนี้นอนขี้เซา นอนจนเย็นเลยใบไม้แล้วก็ อุ้ย ปลื้มปริ่มอย่างเลยจะต้องกวาดใบไม้ โอ้ยมันหนาวแล้วก็ฝนตกวันนี้แหละมีแดดนะทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วยังอิ่มแปร่อยู่เลยค่ะ วิ่งไปเลยไอ้เร็วหนึ่งสองสาม หนึ่งแล้ว หนึ่งสองสามแล้ว ต้นไม้เหลือแต่กิ่ง โอ้ย เดินย่อยค่ะอิ่ม ลินลี่บอกเพื่อนๆที่หนาวไหม หนาวไหมลูก Bist du kalt? หนาวไหมคะ ไม่หนาว ลินลี่ชอบเล่นหิมะนะคะ ใช่ไหมคะป๊าปะ <laughs> หนาวไหม หนาวไหล หนาวมาก โอ้ยลินลี่ไม่หนาวเลยเกิน เล่นแมว แมวเล่นหนู อะไรคะเนี่ย แมว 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 มามาเล่นกัน เร็ว ลินลี่มามาเข้าบ้าน หนาวหนาวเร็วลินลี่มาเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าบ้าน ลินลี่เอ้ย ไปแล้วทุกคนเข้าบ้านแล้วค่ะ เร็วเร็วโอ้ยยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ ไปดูในบ้านสิว่ามีอะไรกินไหม อยากจะกินอีก นายช่างค่ะ สวัสดีครับหน่อยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ bye bye.
บ๊ายบายครับ
Bye bye ครับ
นอนหลับ
นอนหลับฝันดีนะครับ
<laughs> บ๊ายบาย
Und der kommt auch, wird auch Zeit.